หลานข่อยดีใจ สบายดีเด้อป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ยังลูก ฮะ ไห้กวก <laughs> ชึงลึงอีหลีเนาะ ไผชึงลึงนี่ฮะ ไผชึงลึงนี่ หลานอาบ่ชึงลึงแท้นี่ ฮะ บ่ หน้าจิ้มนะเฮ้ย หน้าจิ้มนะเฮ้ย โอ้ ขาในพาฮ้องนะ ขาในพาฮ้องนะ เฮ็ดหยัง นั่งหั่นดอก นั่ง ไปเด้อ ไปเด้อว่ะ ไปไส ถามดิ จะพาไปป้าได้ป่ะ ไปบ่ ไปไหม ไหม นั่งจับดีแหละ พาไปพาดูไปไส ไปไสเนาะ ไปไส เว้าก่อน ไปไส อึ๊บ หืม มึงเว้าหยังชึงลึง โอ้ย ไส ไส เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย จับดีกว่าลูก ถิ่ม ถิ่มไม้นะ มันสิทางปากนะ ถิ่ม ถิ่ม เสื้ออานี่ ถิ่มเลย ถิ่ม ย้อนถิ่ม ย้อนถิ่ม ถิ่มแล้วลูก ถิ่มไป โอเค ระวังหน้าจิ้มเด้อ หน้าจิ้มมา หน้าจิ้มมา อึ๊บ หา บ่เก็บ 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 ตั้ม ตั้ม ฟ้อนดู ฟ้อนได้ ฟ้อนติ๊กต็อกนะ งานการไม่ทำ เล่นแต่ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกเลย นี่ฮะ หืม หืม วาดสิไปใช้วาด โน่ บ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่ขึ้นลูก พาไปมาน่ะวาดวาด ใส่ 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 ห้องไม่จอยดูค่ะห้องไม่จอยดู คนขี้ดื้อ พี่ช่างนะ ช่างนะ เออมันทับคอเด้อ ห้องไอ้พาดูค่ะ ห้องพาดูค่ะ หึ ห้องไอ้พาดูค่ะ พาไปหน้าป้าเลยค่ะ วัด ไปหน้าบ่ หึ ไปหน้าบ่มื้อนี้ เอาไม้มาไม้มาให้อามาทางปากมา มาอาคอมา พาเอาแม่บูบูเจ้านี่ เอาบ่บูบูนี่ พายบ่บูบูนี่ ฮะ อย่าเฮ็ด มาที่ทับตีนนี่โน่ เก็บมาให้อาผู้เก็บเก็บเก็บเป่าบูบูนะมาให้อา มา ให้อามา ให้อามา พายเอาที่ลูกพายเอาที่ของคอนี่ไว้ อ่ะของคอ ไปใส่นะ หืม อีหลาสิไปใส่ลูก หืม ยังนะมีมาบ่นะ ฮะ ใส่เว้าไปตัวที่บ่ได้มีหมาก็ห้องมา ใช้หมานะ
แมว
บ่แม่น บ่แม่นหมาลูก
มา
ใส่หมา
แมว
หืมบ่ได้มีหมาก็ห้องมา ห้องไปตัวที่โว้ย <laughs> บ่ลูก ห้องไปตัวที่ บ่แม่นหมาก็ห้องหมาเว้ย คนน้อย ผู้ไอตูนอยู่ผู้อยู่เฮือนผู้ไอตูน พูดไอตูน ห้องมันดูห้องมันเด้อ ห้องอะไร ออกไม่นะไม่นะ ทิมทิมไม่นะมันสิทางปากนะ เออทิมลูกเออ ทิม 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 ม่วนบ่อีหล่าไปบุญคืนนี้ม่วนบ่ หึ เฮ็ดหยังมานี่ ตากผ้าบ่ หึ ตากผ้าบ่ ตากผ้าบ่ ช่างยังบ่เฮ็ดให้อา หือ <laughs> ไผสึงลึงเนี่ย ฮะ หลานไผสึงลึงแท้นี่ หือ บ่ หลานอาบ่สึงลึงแท้นี่ ฮะ อาบ่มีน้ำนี่นะ บ่มีน้ำซักผ้านี่นะ ช่างยังบ่มาเฮ็ดให้จักเทื่อนี่ ไดก็จักอีสัง มาให้อาพี้มา เกาะไว้ลูก เกาะไว้ ให้อามา ให้อามา เก็บเอา เก็บเอา โอเค เก่ง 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 ตบมือ ตบมือ ตบมือแม่เก่งนะ ตบมือแปะแปะ อ่ะ ตบมือแปะแปะ อ่ะ ตบมือแปะแปะ เฮ็ดได้ตบมือแปะแปะนะ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ตบมือแปะแปะนะ หือ คนขี้ดื้อเอ้ย ไผขี้ดื้อนะ อย่าอมมือนะ อย่าอมเนาะ เอาออก ออกจากปากมือนะ โอ้ บ่ออกก็กินเบิดโลดจ้ะ กินเบิดโลดจ้ะ กินเบิดโลดมือนะ กินเบิดโลด บ่ออกก็กินเบิดโลด เออ เออ กัดกินเด้อ กัดกินโลดเด้อ อย่าคืน กัดกินโลด ถ้าว่าบ่ให้อมมือ บ่ให้อมผัดให้ ก็กัดกินเบิดโลดแหละ เออ กัดกินเบิดโลดจ้ะ อาบอกว่าอย่าอมมือ เชื้อโรค เข้าใจ เชื้อโรคจะเข้าปาก จะเข้าท้อง ของไอ้ทิดแหละ นี่ อุ้ย อุ้ย วัดหัวอายังนี่ ฮ่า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  เฮ็ดอากว่าโตก็ได้ โอ้โห ไอ้ตูนมาเล่นนำเลย อย่าเฮ็ด <laughs> ของไอ้ทิดอะ ตึ๊บตึ๊บ หน้าจิ้มนะ อย่าไปตีมันเด้อ อย่าตีไอ้ตูน หั่น ไอ้ตูนก็หนีตั๊ว ไปตีมันไปซะ ตีมันหยัง โอ้ ตัวตีมันเนาะ มันก็หนีตั๊ว ช่างเว้าหลาย ตัวตีมันนี่หยังซะ ฮะ จะตีมันนี่หยัง เออ ตีอาป่ะซะ เจ็บเด้ หยัง ตีเกิบมานะ โอเค อาใส่ก็ได้ ของไอ้ทิดได้ ของไอ้ทิดได้ อ้ายตัวละไปหาเฮ็ดเบิดนะ ท่ออาจนเบิดอยู่ในเฮือนในชาตินี่ จนบ่มี เล่นเสียงบ่เล่นหาเล่นท่อเล่นหยัง ละเมื่อยนำเด็กน้อยอันนี้ จักไปเฮ็ดอีสัง หาเฮ็ดไม้เสียบไม้เสียบอีสัง หกเบิดเฮือน ผู้ไอ้ทิดนั่น ไอ้ทิดนะทิ่มส่งไปสิ ทิดเอ้ย ทิด ทิดเอ้ย ทิด ฮ้องดู ฮ้องอ้ายดู ฮ้องไอ้ทิดดิ ไอ้ทิดนั่นดอก ทิดเอ้ย ทิด ฮ้องดูลูก ฮ้องไอ้ทิดดู ทิดเอ้ย ทิด ฮ้องไหม ติดวะ อ้าย ไอทิศ ทิศเอ้ย ห้องดู เออ <laughs> ห้อยทิศเด้อห้อยทิศเด้อ
ไปชนะ
ไปบ่ไปน้ำประปาบ่นะ
มาเลย
ไป
มาพอปะ มาเด้อ
<laughs> ไปไปพ่อจุ๊บก่อนไหม พ่อบุญไปแล้วฮะ
ไปป้าเลยฉันเด้อ
ฮะพ่อบุญไปป้าเลย
ไปป้าเลยฉันเด้อ
ไปลูกกูอ่ะลูกลูกคนเก่ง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 อ่ะลูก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  อ่ะลูกคนเก่ง คนเก่งลูกไหม ลูกลูก
แม่
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นคนเก่ง
เออ
เออ อ่ะลูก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 คน มีหยังลูก อ่ะลูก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 คนโอ้ยเจ้าคนเก่งคนเก่งโอ้ นี่ เอาไปลูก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 
เป็นพอปัดก่อน เบิ้งพอปัดก่อน
หาตัวเฮ็ดหน้าเด้เพิ่นว่า ไปบ่ไปบ่ไปน้ำพอบ่
พอก่อนพอก่อน
ไปน้ำพอบุญไป บ๊ายบายเพิ่นว่า
อ่ะ อ่ะบายบาย
บายบาย สิไปน้ำพอบ่นะ
บาย
อ้า เต้อบ่แค่เลยบ่นี่ ไปบ่ไปน้ำพอบ่
อ่ะไปไปอ่ะไปแบบนี้ครับ ไปอ่ะ
บายไปบายพ่อดิบายพ่อไปนี่ บายพ่อกันพ่อไปแล้วบายบาย บายบายกัน เอาไปจีแลน้ำหลังแล้วป่ะชะ <laughs> ช่าง <laughs> เฮ้ยช่างกว่าเด้
โอ้ยย่างสิลูก
เอาว่าบูบูเจ้านี่นะ มาเอาบูบูนี่บ่ มาเอาบูบูนี่บ่ของใช้กับคออีกนะ หาเด้อรถพอเจ้าสิตดใช่เด้อ หึ กระเป๋าของคอผู้ สิไปน้ำพอได้ผู้ หลานข่อยดีใจ
นะ
โอ้สิไปรีบ่นะ กระเป๋าของคอแล้วไปแล้วบ่นี่ บ๊ายบาย
บาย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 กัน บายบาย
ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่
บีบีบีเอาบีรู้มองไหนมองไหน มองไหน
ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่
ปิดแล้วกัน ฮะ
จะกว่าอีช่าง
ไหน ไหน
กระเป๋าของคอลงไปเซย
ป้าพอปันวันเปิดแล้วปะดึงมือ
ไปมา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 
สบายดีเด้อพี่น้องไป
บายบายก่อนบายบายก่อน บายบายปิดประตูให้พ่อปิดปิดปิด
อัดตึบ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 
ตึ๊บ โอ้ ไปก่อนไปก่อน ไปก่อน บายบายไปนี่บายบายพอแล้ว บายบายไหม เออไปปะบายบายก่อนบายบายก่อนลูก บาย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 พ่อบุญเด้อ นานไปแล้วไปแล้ว บายบายนะแม่ บายบายนะแม่เราไปเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เห็นบ่เห็นบ่ พาไปแล้ว บายบายเอ้ยจงจุ๊บมั้งจงจุ๊บนะ จงจุ๊บนะแม่ โอ้มาจงจุ๊บไปช่างอันนี้ เห็นไหม เห็นไหมไอ้ทิศมาเลยไอ้ทิศมาเลย ไอ้ทิศคือบอกเอาเข้าส่งนะลูกสบายดีแน่กินยัง สบายดีไอ้ทิศโอ้ย
มาขอเงินนะ
เอาเงินอีกแล้ว มายัง
แค่ตกลงอ่ะ
เด้
ได้ว่า
ร้อยแหละในกระซ้ำน่ะ ลอยน้ำแล้วนะ
เป็นตุ๊กเยอะ นั่นแหละ
ฮะ
ถ้าเห็ดเลยอ่ะ
แม่นี่ เป็นยัง
ให้ของเจ้าเลยค่ะ
เอาของคุณแม่เลย
บ้านของเจ้า
บอกแม่ประเทศ
ของเจ้าเหรอ
ของแม่ใช้กับอันนี้แล้ว
เอาเจ้าเห็ดหวานเหรอ เจ้าไม่เอาไปปล่อยน้องบอก
บอก
เอาไปปล่อยใช่ค่ะ
เอาปล่อยอยู่กระซ้ำอีกแล้ว
เพื่อ
เอาเพื่อยังกับปล่อยนะกระซ้ำ <laughs> อย่าเฮ็ดเด้อกระเป๋าเด้อมันเปียกเด้อเอาให้อาทิตย์ไป
หามา
ให้ไหม
ไปเด้อ
มีเงินนะหามีเงินนะหา มีเงินนะหาเจ้าให้อาทิตย์บ่น่ะ อาทิตย์เอาไปซื้อกินนะหาเจ้าหน่อยหา
อะไรนะ
หาอาทิตย์เอาเงินนะหา อาทิตย์เอาได้หา
โอ้
หา
กี่ลาย
หา
เงินเราเนี่ย
เอ้ยอาทิตย์จะเอาเงินเจ้าลูก
อ่ะกระเป๋านี่
เอาไปเอาไปไปเอาหน้าไหม
กระเป๋าสวยงาม
เอาแม่เอาแม่กระเป๋านะไอทิศนะ
กระเป๋าสวยงาม ไปเลย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้งหมูเด้ง
แม่น้องเดียว แม่น้องเดียว ไปไหมลูกไปย่างหาไอ้ไว้ ย่างหาไอ้ทิศไว้
เอามาหมูเด้งเหรอมัน
มาพี่มาพี่
เงินหมูเด้ง
มาพี่ลูก
เอากระทงไปปล่อยกัน
มาช่วยอาแน่ไอทิศนี่ไอทิศสิมาปุ้นเงินอานี่ ช่วยอาแน่ช่วยอาแน่
มาเงินหมูเด้ง
ช่วยอาแน่ช่วยอาแน่ไอทิศนะไอทิศจะเอาเงินอาเลยเร็ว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 
เอาละหมูเด้งหมูเด้ง
มาช่วยอาแน่ ไปไปไป
หมูเด้งก่อน
มาช่วยอาแน่ช่วยอาแน่
เอาหมูเด้งหมูเด้งยังไม่ได้ไป
มาดิ นอนนอนเล่นนอน
เออติ
เออหลานข่อย
เอาหมูเด้ง
โอ้ยอาทิตย์นี่
จะไม่ใช่ยังไงบ่แม่
บ่มีเวียกมีงานขอแต่เงินในอาทิตย์นี่เอาไปให้อาทิตย์นะ เอาให้อาทิตย์นะเอาให้อาทิตย์นี่ละ
เอาให้อ้ายบ่ ให้อ้ายบ่ ขอบใจเด้อ ค่ะ
บายบายดิบายบายอาทิตย์ดิ โอ้ยอาทิตย์อะได้เงินละเมื่อแล้ว เนาะ เอามามาถือให้มา เอาคือบ่เก็บนะ เก็บได้ไหม เก็บไหมลูก หาเก็บให้ละ นั่งนะอุ้ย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  อุ้ย ถ้านั่งขึ้นอุ้ยอุ้ย ไปขึ้นนอนไปจ้ะ ฮะ เหมียง ก็ว่าอีช่าง ว่ายังลูก ออกไปใช่บ่ ขี้ดินขี้ดิน บ่จับบ่จับโอ้ขี้ดินติดนะ เล็ดเล็ดขี้ดิน เหมียง เนี่ย เกือบมา เฮ็ดได้ปะเนี่ย เฮ็ดได้เกิบกันปะเนี่ย เดี๋ยวเกิบกันไปใช่ปะเนี่ยฮะ ฮะ ใส่บ่ โอเค โอเคโอเคใส่คือเจ้านี่แหละเออ ใส่เลย คือห่อนแท้บอย หยัง เอาแต่ใจแท้ อาก็ใส่เลยนึง ให้อาใส่หยังอีก หาเหยียบแล้วกระเป๋านะ เอานะแม่ โอ้ย อาสิเอากระเป๋าเพิ่น เอาเพิ่นเหยียบเอา <laughs> มาเก็บเอา ไปละบ่ บัดนี้ไปละบ่ ไปใช้นะ อย่าเอาไปถิ่มเด้อ เอามาพี่ หึ โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวทองก็สิจบคลิปลงไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดทุกคนทุกคน